หมักเมาน้อยตำไส้ปูน้อยเนาะค่ะเนาะ บื้ย พุ่มของเพิ่น อนุรักษ์ไว้อย่างดี พุ่มนี้ทำไมยายพูดคำว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ มาชมความงามค่ะ พี่น้องค่ะ สวยมากเลย ทางเข้าทางเข้า หาห้องน้ำต้นนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นตาสะออนอีกแล้ว ขออนุญาตถ่ายทำแล้วเนาะเอ้ย ทำมาสวยงามแต่พี่น้อง หาชมสวนเพิ่น สวยงาม ดอกเฟื่องฟ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายกะว่าจะมาเข้าห้องน้ำซะหน่อย ห้องน้ำห้องนี้ใช้ไม่ได้แล้วเลยทำไมยายพูดคำว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ มาชมความงามค่ะ พี่น้องค่ะ ครัวต้นน้ำมาสันเพิ่นว่า เพิ่นจัดไว้ทางเขาเนาะค่ะเนาะ ทางลงซุ้มนั่งเล่นแคร่มีแคร่เล่นน้ำเหมือนของบ้านเรา นึกออกแล้ว หมักเมาน้อย <laughs> หาไม่เจอ มาเจอทางเข้า มาเจอป้าย มาเจอดอกไม้ เอาซะเลยเนาะ ครีเอเตอร์ดิจิทัล <laughs> สวยมากเลย ทางเข้าทางเข้า หาห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สวยมากเลย ทางเข้าทางเข้า หาห้องน้ำต้นนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นตาสะออนอีกแล้ว เพิ่นก็จัดตกแต่งไว้อย่างสวยเลยเนาะค่ะเนาะ หลานถามว่า เพิ่นก็จัดตกแต่งไว้อย่างสวยเลยเนาะค่ะเนาะ หลานถามว่า สวยงามค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ทางเข้าแล้วเนี่ย สวยงามค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ทางเข้าแล้วเนี่ย แม่นบ่เจ้าว่า <laughs> ครีเอเตอร์เอาซะเลยภาพสวย สวยบ่เจ้าว่า สวยงาม ขออนุญาตถ่ายทำแล้วเนาะ เอ้ย ทำมาสวยงามแต่พี่น้อง หาชมสวนเพิ่น สวยงาม ดอกเฟื่องฟ้า มื้อนี้จะมาเล่นนะ มาเล่น สวนอาหาร สวนอาหารอีกแล้วงามเนาะค่ะเนาะ เนี่ย แม่นบ่เจ้าว่า <laughs> ครีเอเตอร์เอาซะเลยภาพสวย สวยบ่เจ้าว่า สวยงาม ไม่รู้ชื่อเนาะบางสิ่งบางอย่างไม่รู้ชื่อเลย มื้อนี้จะมาเล่นนะ มาเล่น สวนอาหาร สวนอาหารอีกแล้ว เพิ่นก็จัดตกแต่งไว้อย่างสวยเลยเนาะค่ะเนาะ หลานถามว่าแช่น้ำ ยินดีต้อนรับว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็จัดตกแต่งไว้อย่างสวยเลยเนาะค่ะเนาะ หลานถามว่าครัวต้นน้ำว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นจัดไว้ทางเข้าเนาะค่ะเนาะ ทางลงซุ้มนั่งเล่นแคร่มีแคร่เล่นน้ำ แม่นบ่เจ้าว่า <laughs> ครีเอเตอร์เอาซะเลยภาพสวย สวยบ่เจ้าว่า สวยงาม สวยงาม ดอกเฟื่องฟ้า ล้วนแล้วแต่ เครื่องประดับ ของ ครัวต้นน้ำ หมักเมาน้อยตำไส้ปูน้อยเนาะค่ะเนาะ บื้ย พุ่มของเพิ่น อนุรักษ์ไว้อย่างดี พุ่มนี้มาพบมาเจออีกแล้ว วิวสวยงาม ไม่รู้ชื่อเนาะบางสิ่งบางอย่างไม่รู้ชื่อเลย หมักเมาน้อยตำไส้ปูน้อยเนาะค่ะเนาะ บื้ย พุ่มของเพิ่น อนุรักษ์ไว้อย่างดี พุ่มนี้ ขออนุญาตถ่ายทำแล้วเนาะเอ้ย ทำมาสวยงามแต่พี่น้อง หาชมสวนเพิ่น ขออนุญาตถ่ายทำแล้วเนาะเอ้ย ทำมาสวยงามแต่พี่น้อง หาชมสวนเพิ่น แช่น้ำ ยินดีต้อนรับว่าซั่นเพิ่นว่า ทำไมยายพูดคำว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ มาชมความงามค่ะ พี่น้องค่ะ หาไม่เจอ มาเจอทางเข้า มาเจอป้าย มาเจอดอกไม้ เอาซะเลยเนาะ Creator Digital <laughs> ล้วนแล้วแต่ เครื่องประดับ ของ ครัวต้นน้ำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายกะว่าจะมาเข้าห้องน้ำซะหน่อย ห้องน้ำห้องนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เลยครัวต้นน้ำมาสั่นเพิ่นว่า เพิ่นจัดไว้ทางเขาเนาะค่ะเนาะ ทางลงซุ้มนั่งเล่นแคร่ มีแคร่เล่นน้ำยังมีเลย งอนไก่น้อยก็ยังสวยงามเนาะค่ะเนาะ เนี่ย นี่ไง เอาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ แช่น้ำ ยินดีต้อนรับว่าซั่นเพิ่นว่า ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นตาสะออนอีกแล้ว ไม่ได้ศึกษา วิชาหาความรู้ คนให้หาความรู้ก็บ่ได้หา สวยมากเลย ทางเข้า ทางเข้า หาห้องน้ำ แช่น้ำ ยินดีต้อนรับว่าซั่นเพิ่นว่า สวยมากเลย ทางเข้า ทางเข้า หาห้องน้ำมาดูดอก ดอกอะไรคะ ดอกอะไรคะเนี่ย ไม่รู้ชื่อเนาะ บางสิ่งบางอย่างไม่รู้ชื่อเลย เพิ่นก็จัดตกแต่งไว้อย่างสวยเลยเนาะค่ะเนาะ หลานถามว่า แม่นบ่เจ้าว่า <laughs> ครีเอเตอร์เอาซะเลยภาพสวย สวยบ่เจ้าว่า สวยยังมีเลย งอนไก่น้อยก็ยังสวย ต้นอะไร เนี่ย ต้นอะไรเนี่ย สวยมาก ล้วนแล้วแต่ เครื่องประดับ ของ ครัวต้นน้ำ ขออนุญาตถ่ายทำแล้วเนาะเอ้ย ทำมาสวยงามแต่พี่น้อง หาชมสวนเพิ่นหมักเมาน้อยตำไส้ปูน้อยเนาะค่ะเนาะ บื้ย พุ่มของเพิ่น อนุรักษ์ไว้อย่างดี พุ่มนี้ นี่ไง เอาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ล้วนแล้วแต่ เครื่องประดับ ของ